โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์นะครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีปัจจัยข่าวนะครับที่ส่งผลกระทบต่อกราฟของเราด้วยนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลแล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการเทรดในสัปดาห์นี้นะครับผมต้องบอกว่าหลังจากการประชุมนะครับของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าตัว Federal Reserve เนี่ยนะครับมีปัจจัยที่เราจะต้องติดตามอีกหลายปัจจัยเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการระบาดหนักของไวรัสโควิดนะครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสงครามนั่นเองนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศทางฝั่งของตะวันออกกลางนะครับในส่วนของการเทรดประจำสัปดาห์นี้นะครับปัจจัยข่าวกันก่อนนะครับข่าวประจำสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับของภาคการก่อสร้างนะครับที่ส่งผลกระทบแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของออสเตรเลียนะครับแล้วก็ตำแหน่งการว่างงานเปิดใหม่นะครับหลักๆในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีปัจจัยจาก PPI นะครับตัวเลขนะครับเรื่องของดัชนีราคาผู้ผลิตที่จะส่งผลต่อกราฟนะครับแล้วก็ของคู่เงิน CAD นะครับการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานช่วงวันศุกร์นะครับวัน ศุกร์เนี่ยจะมีปัจจัยข่าวสำคัญส่งผลต่อกราฟนะครับแล้วก็วันพุธนะครับ2ปัจจัยข่าวนี้นะครับหลักๆก็จะเทรดตามแนวโน้มหลักของกราฟเลยเพราะว่าแนวโน้มนะครับประธาน Fed นะครับนายโจโรมพาเวลได้ออกมาพูดถึงเรื่องของเตรียมลดวงเงิน QE แต่ว่าทิศทางเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับนะทิศทางเนี่ยไม่ชัดเจนบอกว่าวางแผนจะ เริ่มลดวงเงิน QE นะครับแต่ก็ ธนาคารกลางจะเริ่มลดการซื้อพันธบัตรนะครับในช่วงรายเดือนในปีนี้นะครับแต่ก็จะไม่รีบเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับปัจจัยดังกล่าวหลังจากที่นายโจโรมพาเวลได้ออกมาพูดเนี่ยส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยร่วงทันทีเลยในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวเลขทองคำเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับหลังจากคำกล่าวของประธาน Fed นายเจอโรมพาเวลนะครับทองคำดีดขึ้นมาเป็นพลุแตกเลยฮะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของสถานะค่าเงินนะครับสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในช่วงเย็นวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกุลเงินออสเตรเลียนะครับรองลงมาก็จะเป็นนิวซีแลนด์แล้วก็สวิสฟรังก์ส่วนคู่เงินนะครับที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดในตารางก็จะเป็นในส่วนของ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็แนวโน้มในวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่กราฟจะดีดขึ้นนะครับอาจจะดีดขึ้นถึง 1,820 US ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียวนะครับก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งว่ากราฟราคาเนี่ยจะมีการ rebound ลงมาก่อนไหมนะครับเพราะว่าในส่วนของปัจจัยข่าวเนี่ยนะครับก็คือ เรามองว่ามีแนวโน้มที่จะหนุนนะครับในส่วนของกราฟทองคำต่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูในมุมของกราฟเทคนิคนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาบริเวณ นะครับกรอบของสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นมุมของเทคนิคกันแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนหลังจากชนนะครับกรอบ Channel เนี่ยก็มีโอกาสที่กราฟราคาจะปรับตัวลงมาก่อนนะครับที่แน่ๆเลยก็คืออาจจะได้เห็นแนวราคา Fibo 50 หรือว่า Fibo นะครับ 61.8 นะครับก็เป็นได้ในส่วนของราคาทองคำซึ่ง มองระดับราคาเนี่ยหากใช้ Fibonacci เนี่ยจะเห็นว่ากราฟราคานะครับมีโซนที่เขาจะย่อตัวลงมานะครับก็คือโซน 1,804 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับซึ่งเป็นโซนแรกที่เราจะใช้นะครับสำหรับการ follow ตามแนวโน้มนะครับแต่ว่าหากมองตามกรอบ swing trade เนี่ยกราฟราคามีโอกาสที่จะ swing low ลงมาบริเวณ 1,785 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับในกรอบสวิงของเขาแต่ว่าถ้ามองในมุมของการยกฐานนะครับยก low แล้วก็ปรับฐานขึ้นเนี่ยราคาทองมีโอกาสที่ปรับตัวร่วงลงมา test แนว 1,804 ถึง 1,800 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับตามแนวโน้มหลักเพราะว่าราคา 1,800 US ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยก็จะเป็นระดับราคาสำคัญตามจิตวิทยาของการเทรดได้นะครับมองแบบนี้ก็จะเห็นว่าตัวภาพรวมราคาทองคำเนี่ยมีปัจจัยข่าวสนับสนุนเพราะว่าในมุมของนายเจอโรมพาวเวลเองการที่จะเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยในตอนนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่และก็มีโอกาสที่จะเลวร้ายลงมากกว่านี้นะครับหากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับโควิดสายพันธุ์เดลต้านะครับมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อภาพรวมของกราฟได้นะครับถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบกับวงเงินที่มีการอัดฉีดเข้าไปในระบบเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวภาพรวมวงเงินที่อัดฉีดเข้าไปเนี่ยกับตลาดหุ้นเนี่ยถือว่านะครับเทียบไม่ได้เลยแล้วกันนะครับในส่วนของการเทรดนะครับเพราะว่าวงเงินที่อัดฉีดเข้าไปเนี่ยมีมูลค่ามากมายมหาศาลมากนะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ก็นักลงทุนเองยังคงมองว่าอัตราเงินเฟ้อถ้าหากเทียบกับการติดเชื้อแล้วก็การระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยนะครับยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับนักลงทุนจึงย้ายเงินเข้ามาไว้ที่สินทรัพย์ safe haven มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นผลทำให้ภาพรวมราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังดัชนี Dollar Index นะครับปรับตัวลงนะครับอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มองว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าดัชนี Dollar Index นะครับปรับตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับครั้งสำคัญและไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับเป็นแนวต้านที่สำคัญแล้วก็เป็นแนว pullback ของกราฟราคาด้วยนะครับดอลลาร์ปรับตัวลงอย่างรุนแรงอีกครั้งนะครับหลังนายเจอโรมพาเวลให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็แถลงข่าวนั่นเองหลังการประชุมนโยบายการเงินของเฟดรีเซิร์ฟนะครับเป็นการประชุมประจำปีนะครับก็ส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรงแน่นอนครับดอลลาร์ปรับอาจจะมีการ rebound ระยะสั้นเหมือนกับทองคำเพราะว่าปรับตัวลงมาในแนวที่เป็นแนวสวิงของเขาแล้วนะครับกรอบของการสวิงเนี่ยก็ถ้าเรามองตามกรอบนะครับจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมปากอ้าอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนเส้นเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะจะได้เห็นชัดเจนว่าบริเวณที่กราฟมีโอกาสที่จะสวิงขึ้นมาเนี่ยครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับในส่วนของดัชนี Dollar Index นะครับต้องบอกว่ามีโอกาส rebound ค่อนข้างสูงหลังการเทขายอย่างรุนแรงนะครับเทขายเงินดอลลาร์แล้วหนุนสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะครับอาจจะ rebound ขึ้นมาโซนเดิมก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ low ต่ำกว่านะครับ demand zone ของเขานะครับ demand zone จะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับในส่วนของดัชนี Dollar Index นะครับ ยังไม่ได้ทำ low ต่ำกว่า demand นะครับก็มีโอกาสที่จะถูกแรงซื้อดึงกลับได้ในช่วงเช้าวันจันทร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามกันให้ดีเลยก็คือเรื่องของปัจจัยนะครับในฝั่งของดอลลาร์นะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะถูกซื้อกลับขึ้นมานะครับโดยโซนที่กราฟดัชนี Dollar Index เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ก็จะเป็นโซน 92.8 นะครับหากไม่สามารถยืนเหนือ 92.8 ได้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงและหนุนสินทรัพย์ปลอดภัยหรือก็คือทองคำในอีกครั้งหนึ่งได้นะครับต้องติดตามโซนดังกล่าวนะครับในส่วนของดัชนี Dollar Index ทีนี้ในฝ้าของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับหรือว่า US 10 Bond Yield เนี่ยหากเราลองไป ติดตามแล้วก็ดูนิดนึงเนี่ยนะจะเห็นว่าตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้น test ระดับแนวต้านของกราฟนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนวต้านนะครับตอนนี้ก็ปรับตัวลงมาหากเราลองใช้นะครับฟิโบนัชชีดูระดับราคาสำคัญเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนะครับพันธบัตรเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาเกือบที่จะถึงแนวพักตัวของกราฟราคาหมายความว่าหากกราฟเป็น uptrend เนี่ยนะครับกราฟจะปรับตัวลงมาทดสอบระดับราคาพักตัวก็คือโซน นะครับ Fibo 50 ก่อนที่จะดีดขึ้น 61.8 และปรับตัวลงตามแนวโน้มขาลงของพันธบัตรนะครับราคาต่อไปก็จะเป็นโซน Fibo 38.2 นะครับตามกรอบนะครับซึ่งต้องบอกว่าพันธบัตรถูกเทขายเนี่ยแน่นอนอาจจะหนุนราคาทองคำไปต่ออีกก็ได้นะครับแต่ว่าการเทรดทองคำนะครับมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับก็ต้องใช้ stop loss ที่เหมาะสมแล้วก็ใช้ lot size ที่ safe กับพอร์ตของเราด้วยอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของทองคำพันธบัตรแล้วก็ US ดอลลาร์นะครับรวมถึงปัจจัยข่าวทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่เงินกันนิดนึงนะครับช่วงเช้าวันจันทร์วันพรุ่งนี้คู่เงินออสเตรเลียจับคู่กับ US ดอลลาร์นะครับ ต้องบอกว่าคู่เงินนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีกนะครับเพราะว่า ตัวกราฟเนี่ยนะครับได้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากและตอนนี้นะครับแนวโน้มหลักต้องบอกว่าคู่เงินนี้เนี่ยแนวโน้มหลักยังคงเป็น downtrend อยู่นะครับไม่ได้เป็น uptrend แต่อย่างใดนะครับแต่ต้องติดตามดูว่าหากเขาสามารถ breakout ได้นะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อแน่นอนเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยแข็งค่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนะตอนนี้ก็เหมือนจะมีการยก low ขึ้นนะครับหากใช้ trend line หรือว่าเทคนิคพื้นฐานในการดูกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่ากราฟราคามีการยก low ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการสร้าง high ใหม่ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับทั้งนี้กราฟเนี่ยปรับตัวขึ้นมา test แนว supply zone นะครับแนวที่เป็นแนวเทขายค่อนข้างสำคัญนะครับต้องมาติดตามกันดูว่า ดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยนะครับหากเทียบกับ US ดอลลาร์แล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถยืนเหนือแนว supply ได้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับหากไม่สามารถยืนเหนือได้ก็มีโอกาสที่จะถูกเทขายอีกครั้งหนึ่งและปรับตัวลงมาได้นะครับในส่วนของคู่เงินนี้ต้องดูระดับราคาสำคัญของกราฟบริเวณ 0.73245 นะครับหากไม่สามารถยืนเหนือก็มีโอกาสที่จะถูกเทขายอีกครั้งหนึ่งและมา test ที่ low เดิมหากหลุด low เดิมได้มีโอกาสปรับตัวลงตามกรอบแนวโน้มของเขานะครับซึ่งต้องบอกว่ากรอบขาลงเนี่ยเป็นกรอบขาลงที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนะฮะหากไม่สามารถยืนเหนือแนว supply ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้ายืนเหนือได้หรือ breakout และหลุด 0.73990 นะครับต้องบอกว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่ออย่างแน่นอนนะครับระดับราคาถัดไปจะเป็นโซนนี้นะครับ 0.76083 เลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นกรอบแนวต้านต่อไปมาดูที่คู่เงินต่อมานะครับนิวซีแลนด์ USD นะฮะ คู่เงินนี้นะครับหลุด supply ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับตามกรอบของเขานะครับแนวต้านต่อไปในส่วนของนะครับ NZD USD เนี่ยนะครับแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ 0.71000 นะครับต้องบอกว่า NZD USD เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาและนะครับ มีการสร้าง high ที่สูงกว่าแนว trend line ขาลงแล้วด้วยนะครับและมีการยก low ขึ้นด้วย ตรงนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้คู่เงิน NZD USD เนี่ยนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ และขึ้นมา test แนว 0.71000 ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่อาจจะต้องรอกราฟย่อมาแนว demand zone ก่อนแล้วค่อย follow ตามแนวโน้มขึ้นไป take กำไรที่ 0.71000 ตามกรอบของเขานะครับ เน้นไปที่การ follow buy นะครับ เพราะว่า NZD เนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรง และกราฟยังคงมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังทำ high และ low สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของคู่เงินต่อมานะครับ EUR USD นะฮะ EUR USD นะครับมีการสร้าง low ที่สูงขึ้นและก็มี high ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ บวกกับกราฟราคาเนี่ยได้ break out trend line ขาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในกรอบ time frame 4 ชั่วโมง ผมต้องบอกว่าตัว EUR USD เนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นแล้วนะครับณตอนนี้นะเพราะว่ากราฟได้ยืนเหนือแนว demand zone ไปแล้วนะครับหลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีการแถลงการของนายเจอโรมพาเวลทำให้ดอลลาร์ถูกเทขายและหนุนสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงคู่เงินใน กระดานค่าเงินทั้ง 6 สกุลเงินด้วยนะครับ ก็หนุนทำให้ EUR USD เนี่ยแนวต้านต่อไปมีโอกาสปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องรอซื้อที่บริเวณราคา 1.17580 นะครับ บริเวณนี้แล้วก็ follow ตามแนวโน้มขึ้นไปแต่กำไรที่ 1.19 นะครับ ตามกรอบของเขา แนวต้านต่อไปอยู่ที่ 1.19676 เน้นเทรดตามแนวโน้มขึ้นไปนะครับ หากกราฟย่อตัวลงมาก็ follow ขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของคู่เงินนะครับ ต่อมา GBP ปอนด์นะครับ GBP ปอนด์ US ดอลลาร์นะครับ เทียบกันนะครับ ต้องบอกว่าคู่เงินนี้เองก็ยังสวิงในแนวโน้มนะครับที่ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับในระยะสั้นนะครับ แต่ก็ติด trend line ขาลง แล้วก็ตัวกราฟเนี่ยไม่ได้ทำ high ที่เป็นการ break out นะครับกรอบแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็สวิงในกรอบ channel ขาลงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเทรดหน้า buy ผมต้องบอกว่าอาจจะรอกราฟเนี่ยมีสัญญาณที่ชัดเจนก่อนละกันนะครับ ในส่วนของคู่เงินนี้ เพราะว่าตัวกราฟเนี่ยไม่ได้ทำ high ที่สูงกว่า channel แต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ swing low ลงมาที่กรอบเดิมนะครับ ยกเว้นแต่ว่ากราฟจะทำ high ที่สูงกว่าแนว supply zone นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันในช่วงวันจันทร์ตลาด ลอนดอนนะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย2โมงเป็นต้นไปนะครับว่าตัวกราฟปอนด์นะครับ GBP USD เนี่ยจะปรับตัวขึ้นสูงกว่า Channel ได้ไหมนะครับ แล้วก็เทรดตามแนวโน้มขึ้นไปได้นั่นเอง แต่ถ้าไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่ากรอบ Channel เน้นไปที่การ follow ตามแนวโน้มหลักนะครับ ก็คือการ short sell นั่นเอง ในส่วนของคู่เงินนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของคู่เงินต่อมานะครับ USD CAD นะครับ USD CAD ปรับตัวร่วงลงมานะครับ หลังจากมีแรงซื้อค่อนข้าง มีแรงขายออกมาค่อนข้างมากนะครับ ส่งผลให้สกุลเงินนี้นะครับ ปรับตัวร่วงลงมา แต่ก็ไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่ากรอบ Channel อย่างใด หมายความว่าหลายๆ สกุลเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกกลับขึ้นไปได้ในช่วงวันจันทร์นะครับ จะเห็นว่าตัว USD CAD เนี่ยหากเพื่อนๆลองใช้ Trend Line หรือว่าเทคนิคพื้นฐานเนี่ยในการดูกราฟนะครับ จะเห็นว่าตัวกราฟเนี่ยปรับตัวขึ้นมา test แนวกรอบ Channel แล้วก็ถูกเทเลย หมายความว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มทิศทางของกราฟอาจจะเข้าสู่สภาวะ ดีดกลับหรือว่า SW ได้นะครับ หรือว่าปรับตัวสวิงในกรอบในระยะสั้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ buy ระยะสั้นเนี่ยอาจจะ buy และ stop loss ต่ำกว่า low บริเวณราคา 1.25800 ได้นะครับ หากกราฟทำ low ต่ำกว่า 1.25800 ถึง set up แผนการเทรดในแนวโน้มขาลงได้นะครับ เพราะว่ากราฟทำ low ต่ำกว่า แต่ถ้ายังไม่ต่ำนะครับ ยังมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นสวิงตามกรอบของเขานะครับ ในส่วนของสกุลเงินนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะอาจจะเป็นจังหวะของการ break out และ pull back ก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของสกุลเงิน USD CAD นะครับ หากไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้ มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นตามกรอบ Channel Up ของเขานะครับ ในส่วนของคู่เงินนี้ ในส่วนของคู่เงินต่อมา USD Swiss Franc นะครับ คู่เงินนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเทขายค่อนข้างรุนแรงนะ หลังกราฟปรับตัวขึ้นถึงระดับแนวต้านนะครับ บริเวณ 0.91900 นะครับ และปรับตัวลงมาบริเวณแนวรับนะครับของสกุลเงิน USD Swiss Franc นะครับโอ้โหแนวรับนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงเลย เพราะว่ามีการทดสอบมากกว่า 2 ครั้งนะครับ 3 ครั้งแล้วนะครับ ในส่วนของคู่เงินนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะถูกซื้อกลับอีกครั้งหนึ่งหากไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะครับ ในช่วงตลาดอเมริกาวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องติดตาม หากไม่สามารถปรับตัวต่ำกว่าระดับราคา 0.91000 นะครับ ต้องระวังแรงซื้อดึงกลับนะครับในช่วงตลาดอเมริกา และแน่นอนครับมีโอกาสสวิงตามกรอบ SW นะครับในส่วนของคู่เงินนี้ก็จะเป็นการสวิงในกรอบนะครับระยะสั้นนะครับสำหรับเพื่อนที่วางแผนการเทรดคู่เงินนี้ต้องติดตามดัชนี Dollar Index แล้วก็สถานะค่าเงินในช่วงตลาดอเมริกากันเป็นหลักเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่เทรดคู่เงินหลัก 7 คู่นะครับเพราะว่ามีความผันผวนนะครับไม่มากแต่ก็ต้องติดตามเป็นหลักนะครับปัจจัยข่าวยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับนอกจาก ปัจจัยข่าวเดิม แล้วก็แนวโน้มก็ยังเทรดตามแนวโน้มเดิมเป็นหลักนะครับหากดัชนี Dollar Index ปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับก็เน้นไปที่การ rebound และ follow sell ตามคู่เงิน USD Swiss Franc นะครับโซน rebound ก็จะเป็นโซน 0.91500 นะครับและ follow sell ตามแนวโน้มลงมาหลังการ break out trend line ของเขา อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับสกุลเงินต่างๆ รวมทั้งสถานะค่าเงินนะครับดัชนี Dollar Index พันธบัตรแล้วก็ทองคำนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้ในการเทรดได้นะครับพบกับการวิเคราะห์ปัจจัยข่าวและเทคนิคการเทรดได้ใหม่กับผมโค้ชเจ คุณเจนแฟร์แล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ